แล้วก็แน่นอนต่อเนื่องกันเรื่องของข่าวที่ยิงกันที่พารากอนนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับว่า ภาพรวมเนี่ย sentiment มันก็ค่อนข้างเป็นติดลบแหละนะครับแล้วก็โดยเฉพาะคนที่เสียชีวิตเนี่ยก็เป็นนักท่องเที่ยวจีนอันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีกระแส negative ใน
อืม
พวกโซเชียลต่างๆค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะในจีนนะครับเราต้องยอมรับว่าณปัจจุบันเนี่ยโซเชียลมีเดียมันก็มีบทบาทค่อนข้างเยอะนะครับเวลาที่จะโปรโมทอะไรต่างๆเนี่ยก็ตอนนี้ก็จีนก็แห่แชร์พวกนี้ในทั้งใน Twitter ใน X นะครับแล้วก็ใน เรียกว่าไงนะเวยป๋อใช่ไหมที่เป็นของจีนเนี่ยคล้ายๆมันก็เป็นคล้ายๆโซเชียลหลักของจีนอันหนึ่งที่เขาเล่นกันเนี่ยก็
ครับ
จะเป็นคอมเมนต์ในเชิง ไม่อยากมาไทยอีกไม่กล้ามาไทยไทยอันตรายวีซ่าฟรีแล้วต้องมาหนีตายอะไรแบบนี้ก็มันเป็นในเชิงลบค่อนข้างเยอะอันเนี้ยต้องยอมรับว่ามันก็คงจะกระทบการท่องเที่ยวแน่นอนโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนที่ เราก็คาดหวังตั้งแต่ free visa ตั้งแต่25กันยามาเนี่ยคาดหวังว่าจะมีนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยก็สัญญาณมันก็ค่อนข้างดีนะในช่วง Golden Week แต่เจอเหตุการณ์นี้เข้าไปก็ ต้องยอมรับว่าเราก็ต้องยอมรับว่าตัวเลขคงจะไม่อาจจะไม่ได้เป็นไปตามเป้าซึ่งฟังจากข่าวหลายๆส่วนเนี่ย มีการคาดการณ์เบื้องต้นด้วยว่าจากนี้เป็นถึงสิ้นปีเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนอาจจะหายไปถึงประมาณ 700,000 คน
อืม
ซึ่งก็ถือว่าเยอะอยู่
ครับตอนแรก เราวิเคราะห์กันอาจจะ4ล้านถึง4ล้าน4อันนี้คิด
อาจจะต่ำ4ล้าน
อาจจะต่ำกว่า4ล้านนะครับ
ใช่ แล้วก็รวมถึงว่าแน่นอนไม่ใช่เฉพาะจีนใช่ไหมครับเพราะว่ามันก็ออกข่าวไปทั่วโลกเนี่ยก็อาจจะมีบางประเทศที่แบบอย่างเกาหลีมาเลหรือใครที่หรือคนจีนที่อยู่ไม่ได้อยู่ประเทศจีนโดยตรงเนี่ยก็อาจจะ ก็ต้องยอมรับมันก็มีผลกระทบแหละก็มีความกังวลอาจจะเปลี่ยน destination อะไรพวกนี้ก็จริงเมื่อวานก็พูดไปส่วนหนึ่งละแต่ว่าตัวเลขที่เขามีการออกมาบอกเนี่ยมีโอกาสที่อาจจะเกิดความเสียหายมากกว่า 50,000 ล้านบาทอันนี้ก็ต้องจับตาดูอย่างค่อนข้างใกล้ชิดนะครับว่ามันจะเป็นขนาดนั้นไหมหรือมันเป็นแค่ระยะสั้นซึ่งเราก็หวังว่าจะเป็นระยะสั้นแล้วก็เมื่อสถานการณ์ทุกอย่างมันปกติแล้วข่าวมันออกไปว่าปกติทุกคนก็จะกล้ากลับมาอันนี้ก็คาดหวังว่า
ครับ
จะเป็นแบบนั้นนะครับนี่ต้องยอมรับว่ามันเป็น
ก็
negative sentiment ชัดเจน
ถ้านักท่องเที่ยวลดถ้านักท่องเที่ยวลดลงจริงเนี่ยก็มีความเสี่ยงโดนปรับ GDP ลงอีกนะครับผมอย่างเราตอนล่าสุดเรามีปรับขึ้นนิดนึงใช่ไหมฮะก็ปรับตัวเลขนักท่องเที่ยวจีนขึ้น
ใช่ครับ เพราะการปรับตัวเลขเยอะขึ้น ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า ท่องเที่ยวนะครับก็เป็นไฮไลท์หนึ่งของ GDP ณ ปัจจุบันเลยว่าเป็นตัวเดียวที่ยังเป็นบวกอย่างชัดเจนในปีนี้ก็มันก็ยังบวกอยู่นะครับแต่อาจจะบวกเรียกว่าต่ำกว่าเป้าที่เราเคยคาดการณ์ไว้นะครับ
ครับแต่รอบนี้ไบร์ทเหมือนเห็นความพยายามของรัฐบาลที่จะ เหมือนเรียกว่า รักษาความสัมพันธ์กับจีนอยู่เหมือนกันนะครับผม
อ่า ใช่ก็พยายามโปรโมทแหละแล้วก็ ก่อนหน้านี้คือก็ต้องยอมรับว่าจีนก็เหมือนเป็นความหวัง ที่สุดแหละในเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะว่าเขายังกลับมาไม่ได้เยอะแล้วด้วยสภาวะเศรษฐกิจของจีนที่มีปัญหาในช่วงที่ผ่านมาด้วยมันก็เหมือนกับว่าทำให้นักท่องเที่ยวที่ออกมาเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมาก
ครับ
แล้วก็รอรัฐบาลเขาแก้ไขเหมือนกับว่าการแก้ไขก็เริ่มไปในเชิงค่อนข้างเป็นทางบวกละ แต่ก็ไม่เจอเหตุการณ์นี้ก็เลยทำให้ว่า เขาอาจจะเปลี่ยน destination หรือเปล่าวันนี้ก็ต้องจับตาต้องยอมรับว่ามันก็เป็นความเสี่ยงอันหนึ่งที่เราจะต้องยอมรับนะครับว่ามันคง จะเกิดมากเกิดน้อยแล้วกลับมาเร็วแค่ไหนที่ต้องติดตามค่อนข้างใกล้ชิดเลย
ครับ
และราคาหุ้นเมื่อวานแน่นอนกลุ่มท่องเที่ยวที่เรา cover นะครับก็จะให้เห็นหลักๆก็เป็นไปตามที่น้องอาร์ตคาดการเลยก็คือเอราวัณเนี่ยเป็นตัวที่น่าโดนเยอะที่สุดก็ลบไป 6% เลยแล้วก็ AAV ซึ่งก็นะเขาก็มี เที่ยวบินที่เป็นเกี่ยวข้องกับจีนค่อนข้างเยอะเนี่ยก็โดนไปค่อนข้างเยอะเหมือนกัน 5%
ครับคือเทียบ AAV กับ BA เนี่ย AAV จะมีสัดส่วนนักท่องเที่ยวเที่ยวจีนมากกว่า
ใช่ก็มีไฟที่มาจากจีนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยลงไปเยอะที่เหลือก็ปลายประมาณลบ 2-3% แต่ก็ต้องยอมรับในภาวะที่เซ็ตเป็นบวกเมื่อวานเนี่ยก็กลุ่มนี้ก็โดนเทขายค่อนข้างหนักนะครับแล้วก็ AOT ด้วยเพราะ แน่นอนคือถ้านักท่องเที่ยวลดลง AOT รายได้ที่เคยคาดการณ์กันเนี่ยก็มีโอกาสที่จะลดลงด้วยอันนี้ก็เลยเป็น sentiment ที่ต้องยอมรับว่ากลุ่มนี้อาจจะต้อง wait and see ก่อนนะครับอาจจะยังไม่ถึงจุดที่ว่าไม่ใช่ว่าลงมาขนาดนี้แล้วก็รีบกลับเข้าไปอะไรเงี้ยต้องรอดูสักนิดนึงรอสัญญาณที่ฟื้นตัวถามว่าอะไรที่จะทำให้รู้สึกว่ามันฟื้นตัวก็ต้องดูเรื่องตัวเลขนักท่องเที่ยวว่าถ้าไม่ได้ลดลงเยอะหรือว่าเริ่มยังเป็นบวกอยู่ในเดือนถัดๆไปเนี่ยก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ทำให้น่าสนใจมากขึ้นนะครับ
ครับ ครับก็ตัวเลขนักท่องเที่ยวของเดือนตุลาน่าจะทราบอีกทีประมาณสักต้นเดือนพฤศจิกายน
อืมใช่ครับ
นะครับเพราะจริงๆเราเพิ่งทราบตัวเลขไปเมื่อวานนะครับตัวเลขของเมื่อวานเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนฟื้นจาก
ใช่
Golden Week
อืม
แต่หลังจากนี้เป็นสิ่งที่ตลาดน่าจะมองมากกว่า
ใช่เพราะ
นะครับเพราะนั้นน่าจะไซด์เวย์ไปสักพักนึงเลยนะครับ
สักพักหนึ่งเลยอย่าง Golden Week เนี่ยแน่นอนมันคือเหมือนกับคนที่มาคนที่บุ๊กอะไรเงี้ยเขาก็เข้ามาหมดแล้วก็ถือว่ายังเป็นจังหวะที่ยังได้ประโยชน์ในช่วงต้นเดือนอยู่แต่ว่าจากนี้ไปก็ต้องจับตาเรื่องตัวเลขนักท่องเที่ยวเป็นหลักนะครับสำหรับกลุ่มนี้
ครับ ครับแล้วก็แต่ว่ามิ้นท์เนี่ยถ้าภาพเมื่อกี้ก็คือเขาจะลงน้อยกว่าตลาดเพราะว่าโรงแรมเขาอยู่ทางของยุโรป
อือฮึ ใช่
70 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับมีรายได้ในไทยแค่ประมาณสัก
ใช่
10% นะครับผมแล้วก็มี
10%
diversify ไปธุรกิจอาหารอีกด้วยนะครับผมตอนนั้นก็โดน
อืม พอเมื่อวานใน paper เราก็บอกเราว่าถ้าตัวอื่นเนี่ยอาจจะต้องยอมทิ้งไปก่อนแล้วสวิชเข้ามามินซึ่งเป็นตัวที่น่าจะแข็งแรงที่สุดแล้วก็เมื่อวานก็สะท้อนภาพออกมาค่อนข้างชัดเจนที่มินเนี่ยลงน้อยสุดนะครับ
ครับเดี๋ยวไปขายของนิดนึงนะครับพี่มนต์ก็คืออย่างในสภาพตลาดที่ลงแบบนี้ครับจริงๆมันมีกลยุทธ์ในการ
ครับ อืม
ปกป้องความเสี่ยงนะครับผมหรือว่าใช้ในการทำกำไรขาลงได้ด้วยนะครับอย่างช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นของ
อืม
Block Trade นะครับผมก็ถ้าเราเปิดบัญชี
อืม
Block Trade ในช่วงเวลาที่กำหนดนะครับถึง31ธันวาคมนะครับรับไปเลยนะครับผมบัตรกำนัลเซ็นทรัลมูลค่า200บาทนะครับแล้วก็
อืม
ถ้า ลูกค้าใหม่นะครับผมมีการเทรดหลังจากเปิดบัญชีแล้วก็รับต่อที่2ไปเลยนะครับมูลค่า200บาทเหมือนกัน
อืม
สำหรับลูกค้าท่านเดิมที่เคยเปิดบัญชีทิ้งไว้นะครับแต่ว่ายังไม่เคยเทรดแล้วเห็นจังหวะตลาดลงแบบนี้มีโอกาสมีไอเดียเนี่ยจากการติดตามรายการเรานะครับก็ลูกค้าเก่าก็ได้รับต่อที่2ได้เหมือนกันนะครับผมยังไงรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวติดต่อทาง IC ของเราได้เลย